วันนี้พบกับเคสหนักๆอีกแล้วครับท่าน วันนี้ก็คือคันนี้ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ มาจากลพบุรีนะครับผม ซึ่งลูกค้าก็เคยนำรถอีกคันหนึ่งมาทำการเคลือบแล้วแหละครับ เป็น บี วาย ดี Sealion เจ็ด นะครับผม คันนี้ก็เป็น Nissan Kicks e-Power นะครับ อยากให้มาเห็นรอบคันก่อนนะครับว่าก่อนที่เรายังไม่ได้ล้างรถนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานโหดมากน้อยแค่ไหนนะครับผม คือคันนี้น่าจะออกได้หลายปีเลยนะผมว่านะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลูกค้าออกกี่ปี แต่ดูจากสภาพสีแล้ว มันเหมือนรถที่เก่ามากๆเลยนะครับ สีนี่ไม่มีมิติครับผม เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ค่อยดูแลนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือลูกค้านำรถคันหนึ่งมาเคลือบนะครับ ก็ได้ไปล้างไปอะไรต่างๆเนี่ยอารมณ์มันต่างแน่นอนครับ เพราะลูกค้าดูแลรถเอง ออกรถใหม่ป้ายแดงลูกค้าอยากมาปกป้อง แต่ทีนี้เสียดายตรงนี้คือคันนี้ไม่ได้ปกป้องตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ปัญหาก็คือสีขาวมันก็จะเหลืองครับ เหลืองมากๆเลยครับต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเห็นว่าเรื่องของคราบแมลงนะครับผมนี่ครับผมคราบแมลงฝังตามกระจังหน้านี่ครับฝากระโปรงครับผมเห็นไหมครับนี่จุดต่างๆที่ฝังอยู่แบบนี้นะครับถามว่ามันจะเกิดมลภาวะแบบนี้กับสีรถเนี่ยมันจะทำให้รถเสียหายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะเป็นกรดมันจะกัดซึมไปตัวเนื้อสี โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ปกป้องกับสีรถแน่นอนครับ ความเสียหายมันเกิดขึ้นได้แน่นอน ถ้ารถสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่า คือถ้ารถสีสีดำเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเวลาเราล้างมันจะไม่ออก มันจะเป็นคราบด่างๆเลย แต่สีขาวอย่างว่าแหละครับ ถ้าเราเราล้างก็มันกัดเราก็ไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าเป็นจุดดำๆนะครับอจอดใต้ต้นไม้เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะ ที่มันฝังอยู่ไอ้ตรงสีรถเนี่ยครับ นี่ล้างไม่ออกก็คือจะอยู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นจุดดำๆเขาเรียกว่าเกสรละอองต่างๆ ยางมะม่วงโรคมันมากับพวกอากาศนะครับผมมันก็จะติดกับตัวสีรถแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กระจกก็เช่นกันนะครับ เวลาเราปัดน้ำฝนอ่ะ เวลาเราล้างเราปัด มันก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เพราะว่ามันสารที่มันฝังแน่นมันติดอยู่นะครับผม กระจกยังไงเราก็มาที่ศูนย์คิริคาเราก็เป็นการเคลือบแบบเต็มระบบให้อยู่แล้วครับ ได้ทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวคันนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ Toyota Cross นะครับผม ลูกค้าก็เพิ่งออกเมื่อวานนะครับ นี่ก็มาปกป้องครับ รถใหม่ๆควรจะปกป้องไว้ก่อนนะครับ อย่าทิ้งไว้ให้นานๆแบบนี้แล้วมาแก้ไข ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่ว่า